โย่สวัสดีกันด้วย โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กันอีกแล้วนะครับผมโอเค นะครับผมวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่รู้จะทำอะไร ก็มาเปิดการ์ดเล่นๆแล้วกันนะครับเป็นการ์ด ของ Level Up นะครับร้อยเวลเวลห้าสิบมั้งถ้าจะไม่ผิดเวลสุดท้ายแล้วแหละโอเคเดี๋ยวมาดูกัน นะครับนี่นะครับ Level Up Reward นะครับผมก็เข้ามาเลยผมน่าจะเลเวลตันแล้วมั้งอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันตันหรือยังเดี๋ยว login สักครู่แล้วกัน นะครับผมโอเค login ไปนะ โอเคมาเออตันแล้วนะครับตันที่เลเวลห้าสิบนะครับ ผมก็ได้ของมาครบแล้วแหละแต่เลเวลห้าสิบนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับเป็น นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านี่นะ พี ที อาร์ เอ็ม จี บี โอ อี แอล เอช เก้าสิบนะครับบวกห้า บวกห้าชัวร์ๆนะครับคือพลังใบเนี้ยมันเก้าสิบหกชัวร์ๆแล้วก็ เอส วี ไอ พี อีกหนึ่งวันโอเครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า นะครับผมอันนี้ก็อยู่ในเกมนั่นแหละ โอเคแป๊บหนึ่ง มาครับผมได้รับของมาแล้วของเข้าละ โอ้โห เดี๋ยวขอบนนิดหนึ่งนะครับผมนี่ นี่นะครับกิจกรรมไอ้ base ไอ้นี่นะครับผม base of generator อะไรเนี่ย generation เนี่ยโอ้โหของไม่เข้านะครับตอนนี้ของไม่เข้านะครับคือใครจะเล่นเนี่ยระวังกันนิดหนึ่งนะครับ มันไม่รู้จะชดเชยให้หรือเปล่านะครับ นี่นะผมเล่นไปตอนนี้ยังไม่ได้ของเข้าเลยนะครับนี่ประวัติการเล่นมีอยู่ทุกอย่างนะครับ กำลังส่งกำลังส่งอะไรของมันนะครับของไม่เข้านะครับคือมันจะชดเชยให้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย นี่นะผมเล่นไปโอ้โห โอ้เซ็งจัดของไม่เข้าไม่รู้จะเล่นทำทำทำเหี้ยอะไร โอ้ไม่อยากด่ามันเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับผมได้ เอส วี ไอ พี มาวันหนึ่งนะเมื่อกี้นะเขาขึ้นมาแล้วล่ะ นะครับผมมา ใบนี้ต้องเล่นถึงเลเวลห้าสิบนะครับถึงจะได้ ขอตัวมันมีตัวอะไรดีๆอ่ะ ไม่รู้ โอ้โห อะไรเนี่ยฝนตกแล้ว โอเคผมเปิดก่อนแล้วกันก่อนฝนจะตก โอเคมาฝนตกละ ไปเลยนะครับกดที่ไม้โท วิ่งมาว่ะ พี เอ็ม อะไรเนี่ย P อะไร เอ็ม จี เหรอ โอ้มาประเทศนี้มาเลยโอ้โห ใครเนี่ย เบลฮันด้า เบลฮันดา นี่เล่นมาถึงเลเวลห้าสิบเพื่อตัวเช่นนี้เนี่ยนะ แต่มันก็พลังเก้าสิบเก้าอยู่นะ ดูดิราคาเป็นไงขายออกเลย เล่นมาถึงเลเวลห้าสิบเพื่อแต่มาเปิดคำๆมานะ ไม่ได้คิดโอ้ คงจะขายออกอยู่หรอกมั้ง มาผมจัดบวกหกให้เลย ขึ้นบวกหกเลยแล้วกันนะครับเรายอมลงทุนไป ยี่สิบสี่ เอ็ม เอามาการันตีบวกห้าพลังมันเก้าเก้าไม่น่าตียากหรอกมั้งผมว่า มา ก็เป็นคลิปสั้นๆนะนะนี้ไม่รู้จะทำอะไร บาลีซี่ บวกหกมาบวกหกต้องเต็มหลอดหรือเปล่าไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยขี้เกียจเปลืองตังค์ ไป ถ้าไม่แตกเดี๋ยวผมยัดให้อีกทีนึง โอเครีบๆเลย โอเคกู้คืนให้ไวเลย มา กูขึ้นมาเป็นบวกห้านะครับผมยัดให้อีกทีหนึ่งเลย โอ้โหฝนตกแล้วไง ไป บวกสี่หนึ่งหลอดพอไอ้ยบวกหกหนึ่งหลอดพอ เร็วๆฝนตกแล้ว โอเค ละลายเล่นๆเฉยๆนะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไร นะครับผมโอเคเจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไปก่อนจากแอชชีโกปั่นสวยๆไป ปั่นสวยๆโอ้โหปั่นไม่สวยไม่เอาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่โอเคเข้าละครับผมเจอกัน